ต่างคนก็อยากทำอะไรก็ก็ทำไป คือมันไม่เกี่ยวกันละอ่ามันเกี่ยวกันแค่เป็นเป็นพ่อกับแม่ของไทก้าแค่นั้นเอง เราเราไม่ได้ทะเลาะกัน มันไม่มีอะไรยากเลย คือไอ้สาเหตุเนี่ยมันไม่มีเลย พี่ก็เคยบอกไปแล้วนะ แต่ถ้าอธิบายให้แบบเข้าใจง่ายๆ จริงๆมันแทบไม่มีคำตอบเลย
ความรู้สึกพี่เพชรจ้าหน่อยจ้ะตอนนี้ชีวิตครอบครัว
ชีวิตครอบครัวเหรอฮะ ก็เลี้ยงลูกครับผม ตอนนี้พี่ก็โฟกัสไปทางไทก้า อาม่า แล้วก็ business ของตัวเอง ใช่ จัดเต็ม ช่วงนี้จัดเต็ม
อ่า ในในแง่ของเรากับนิวเคลียร์ตัวพี่เพชรจ้า move move on ยังไงบ้างครับ
ก็มันก็ค่อยๆอะนะ ใช่ ก็เอ่อเขาเรียกว่าตอนเนี้ยต่างคนก็อยากทำอะไรก็ก็ทำไป คือมันไม่เกี่ยวกันละอ่ามันเกี่ยวกันแค่เป็นเป็นพ่อกับแม่ของไทก้าแค่นั้นเอง
ความสัมความสัมพันธ์ประมาณนี้มันมันมันยากไหมครับกับการที่เราแบบจบกันแล้วแต่ก็ต้องดูแลลูกด้วยกัน
ใช่ จริงๆก็ไม่ยากนะ ถ้าเกิดว่าเราเราเราไม่ได้ทะเลาะกัน มันไม่มีอะไรยากเลย แต่เพียงแต่ว่ามันก็จะไม่คุ้นไม่ชินมากกว่า ไม่คุ้นไม่ชิน แต่ก็ใกล้จะชินละ เพราะมันก็นานพอสมควรละ ใช่ครับ
ช่วงนั้นมันมีเซบ้างไหมคะพี่ก้า
เซเหรอฮะ อ่าก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะ เออเออเออมีเออเออไปแวบแวบหนึ่งใช่
แต่คนก็อยากรู้สาเหตุอะค่ะที่ว่าทำไมถึงเราตัดสินใจที่จะต้องแยกทางกัน
อ่าอีกแล้ววนลูปกลับมาเรื่องเดิมอีกแล้ว คือไอ้สาเหตุเนี่ยมันไม่มีเลย พี่ก็เคยบอกไปแล้วนะ แต่ถ้าอธิบายให้แบบเข้าใจง่ายๆ จริงๆมันแทบไม่มีคำตอบเลย ผมเคยนั่งคิดนะว่า เอ๊ะถ้าเกิดใครเป็นแฟนบอลเอ่อแมนยูจะรู้ว่าแมตช์ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยแมนยูแพ้วอตฟอร์ด สี่ศูนย์ เพราะอะไร พวกคุณตอบได้ไหมครับ ตอบไม่ได้ ชีวิตคู่ของผมก็เหมือนกัน คือเราจะไปโทษไอ้โรนัลโดเหรอ ไม่ใช่ หรือโกวะ ถึงได้แพ้ไป สี่ศูนย์ หรือผู้จัดการทีม คือมันมีหลายองค์ประกอบมากในกิจกรรมที่มันเป็นหมู่คณะแบบเนี้ย เอ่อครอบครัวก็คล้ายๆกัน คือแบบมันตอบไม่ได้จริงๆว่าไอ้ความผิดพลาดนั้นมันมาจากตรงไหน อืม ถ้าเปรียบเทียบเป็นฟุตบอลแมตช์นั้นเนี่ย ก็นั่นอ่ะเขาแพ้ไป ก็เราก็ไม่รู้ว่าสรุปมันพลาดที่ใคร แล้วก็ไม่สามารถไปโทษได้ด้วยนะ
ค่ะ
ว่าเอ้ยโกโกเล่นไม่เก่งหรือไม่ใช่เขาทำเต็มที่เขาแล้ว หรือโรนัลโดเอ่อไม่ฟิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเราไปโทษอะไรไม่ได้เลย แต่มวลรวมมันจบออกมาตรงนั้นมันก็ต้องยอมรับสภาพน้ำใจนักกีฬาตรงนั้น
อย่างเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยค่ะคนมักจะมองอ่าคนมักจะไม่เข้าข้างฝ่ายชาย
คน
ครับผม
คนอาจจะมองว่าเราแบบเป็นฝ่ายผิดเจ้าชู้หรืออะไรยังอะไรยังไม่สิ้นทางอะไรประมาณเนี้ยพี่มันเป็นแบบ
โอ้ย
เออ
เอ่อ ถ้ามองว่าเจ้าชู้เหรอโอ้ผมนี่ระดับพระแล้วนะ จริงๆตั้งแต่แต่งงานนี่ผมนี่คือระดับเลเวลเป็นพระแล้ว นะครับคือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเจ้าชู้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือโสดแล้ว อ่าหลังจากนี้จะกลับไปเป็นแบดบอยเนี่ยผมมีคอนเซปต์เลยคือกูกลับมาแล้ว นะครับก็คือชัดเจนนะครับว่าเอออยากทำในสิ่งที่ทำได้ในเมื่อเออมีโอกาสแล้ว ก็เอาให้มันเต็มที่ไปเลย ไม่ต้องกัก ใช่
กระแสสังคมกระแสคอมเมนต์นี้มันกระทบจิตใจเราบ้างไหม
จริงๆมีแต่คนให้กำลังใจนะ นะครับแต่ว่าอาจจะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่แบบ ก็เหมือนพวกหนูแหละคือเฮ้ยเลิกกันเพราะอะไรวะ คือเรามาอ่านเออ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะเออคือเราไม่สามารถจะย้อนกลับไปได้ว่า มันเพราะอะไรอ่ะเออแต่มันเป็นการตกลงกันว่าเออเฮ้ยตรงนี้มันสวยสุดนะ มุมนี้มันสวยสุด เรายังแบบยิ้มให้กันทุกวัน ใช่มันมัน มันผ่านมาได้ด้วยดีใช่
การการแบ่งเวลาการทำหน้าที่พ่อแม่ล่ะครับพี่เพชรจ้าตกลงกันเรียบร้อย
ใช่ใช่คนละครึ่งเลย
เออ
คนละครึ่งเลย แล้วก็เดี๋ยวไทก้าก็จะเข้าโรงเรียนแล้วครับมกรานี้ก็ก็จะง่ายขึ้น
น้องน้องดูเข้าใจไหมคะกับการที่แบบเดี๋ยวไปเป็นคุณพ่อคุณแม่วันนี้วันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมผมว่า มันเป็นจังหวะพอดีนะ
อืม
จังหวะที่แบบว่าตอนที่เขาเด็กๆอ่ะเขาจะแบบ นอนกับแม่เออแบบ มาจะไม่มีควบผมเข้าไปด้วยผมจะนอนหน้าห้องน้ำ ไอตอนนั้นน่ะเพราะว่าผมอ่ะเวรผมเลี้ยงไทก้าเนี่ยคือหกโมงเช้า
อ่า
ถ้าผมต้องมาอยู่ในห้องที่เขาร้องไห้ทั้งคืนเนี่ยพอถึงเวรผมหกโมงเช้าผมเลี้ยงไม่ไหว
อ่า
เพราะว่า แม่เขาจะมารับช่วงตอนบ่ายโมง เพราะฉะนั้นผมถ้าผมไม่ได้นอนอ่ะผมไม่ไหวผมก็จะไปนอนหน้าห้องน้ำเพราะฉะนั้นลูกก็จะเรียนรู้ว่า เวลานอนก็จะนอนกับใครคนใดคนหนึ่ง อ่าใช่
แล้วในส่วนของบ้านก็คือยังอยู่บ้าน
ใช่ใช่ตอนนี้นิวก็ยังอยู่ที่บ้าน
แต่เห็นบอกว่าพี่นิว
แต่เขาอะมีซื้อคอนโดกับเตรียมสร้างบ้านที่บ้านคุณพ่อเขาไว้แล้ว
ย้ายออก ถ้าอย่างนั้นมันก็ทำให้ยิ่งห่างกันถ้าสมมติเขาย้ายออกไปแบบมีบ้านใหม่มีคอนโดใหม่อะไรแบบนี้
ใช่ครับผมก็หย่ากันแล้วมันก็ต้องห่างกันมันเป็นธรรมดาคือมันจะมาติดกันไม่ได้ละอ่ามันคือมันจะมาพ่วงกันก็คือเรื่องลูกเท่านั้น
เออ
แต่ชีวิตใครก็คือก็ต้อง ดำเนินต่อไป
ถ้าสมมติการเลี้ยงลูกก็ต้องแบ่งกันใหม่ครับ
ไม่ต้องแบ่งกันใหม่หรอกก็เราแบ่งกันแล้วไง ใช่เพราะว่าบ้านนิวกับบ้านพี่มันใกล้กันมาก
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วเวลาไปโรงเรียนเนี้ย ก็ไปส่งด้วยกัน เออแล้วก็กลับก็ไปรับด้วยกัน
อืม
ใช่แต่เพียงแต่ว่าพอกลับมาแล้วเขาก็อยู่บ้านเขาผมก็อยู่บ้านผม อ่า
ช่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาการทำหน้าที่เป็นพ่อกับแม่กับเทียบกับตอนที่เป็นสามีภรรยามันเหมือนหรือต่างกันไหมครับพี่พี่เพชรจ้า
หมายถึงยังไงนะ
หมายถึงว่าแบบว่าพอเป็นพ่อกับแม่ในสถานะมันเปลี่ยนไปแล้วกับตอนที่ตอนที่เราเป็นแฟนเป็นภรรยากับสามีอะตอนนี้เป็นแค่พ่อกับแม่นะมันการทำหน้าการต่างๆมันเหมือนกันไหมความรู้สึกการต้องคุยกันการปรึกษากันหรืออะไร
อืม อ๋อ เปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนเลย คือ แต่ก่อนพี่จะอ่า ไม่ค่อยมีปากเสียง จะแบบ ไม่รู้อะก็คือตามใจเขาอะแต่ตอนเนี้ยคือพี่ก็จะเลี้ยงในสไตล์พี่
ค่ะ
ใช่ คือ มันก็แฟร์ๆอะ
อืม
ใช่
แล้วการงอแงก็จะมากขึ้น
หมายถึงใครงอแง
เรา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 ก็จะเราก็จะมีวิธีการของเรา
เราแบบใครน้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะไทก้าก็จะรู้ว่า พ่อเป็นยังไง คือถ้าเป็นในอดีตอะไทก้า อาจจะรู้ว่าพ่อเขาอาจจะเป็นคนนุ่มนิ่มด้วยซ้ำ เข้าใจป่ะ
ตามใจ
จะรู้สึกว่าเออ คุณพ่อเพชรจ้าเนี่ยเป็นคุณพ่อที่แบบนุ่มนิ่มอ่อนโยน อ่าแต่จริงๆอ่ะพ่อเป็นสายแบบเถื่อน แต่พ่อก็ พ่อไม่เคยแสดงออกมาใช่แต่หลังจากเนี้ยก็คือเขาก็จะโตมากับพ่อที่เป็นเป็นพ่อเขาจริงๆใช่
กลัวลูกปรับตัวไม่ทันไหมพี่ถ้าเราไปถึงเออเถื่อน
อ่า
ไม่นะเพราะว่าพี่ก็หยอดหยอดให้ตลอดนะหยอดให้เล่นรถเล่นมอไซค์ เล่นของเล่นผู้ชายพูดกับเขาก็แบบ อ่ะแมนแมนอ่ะแมนแมนใช่ใช่
อ่ะอย่างอ่ะเมื่อกี้บอกว่ากูกลับมาแล้วแล้วมีเข้ามาเข้ามาหรือยัง
ใช่
มีมาหรือยังฮะ
คะ
อะไรนะฮะ
มีเข้ามาหรือยังคะ
มีเข้ามาหรือยังที่บอกว่ากลับมาแล้ว
มันรวดเร็วเลย
อ๋อกูกลับมาแล้วเหรอ
เออ
ไม่มี หมายถึงว่าไม่ได้เรื่องผู้หญิง
อ่า
แต่หมายถึงว่าแบบกลับมาสู่วงการแล้วเอ่อเพราะตอนนั้นก็คือเลี้ยงลูกก็พยายามที่จะแบบ
อ่า
ไปทำธุรกิจอื่นเพื่อที่จะไม่ค่อยมารับงานในวงการ
อ่า
นึกออกไหมเอ่อเพราะแบบว่าอยากจะโฟกัสแบบอ่ะบริหาร
ค่ะ
business เราอยู่ที่บ้านได้ทำ YouTube อยู่ที่บ้านได้ แต่ถ้าเกิดไปถ่ายรายการถ่ายทีวีอะไรเงี้ยบางทีมันกินเวลาทั้งวัน
อ่า
ไม่สามารถทำได้แต่ตอนนี้ไทก้าเข้าโรงเรียนพี่ก็สามารถรับงานได้ละ
อ่า
กูกลับมาแล้วความหมายนี่คือในวงการบันเทิงไม่ใช่ว่ากลับมาแล้วแบบเพชรจ้าคนเดิมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
วงการบันเทิงแล้วก็ วงการบันเทิงนี่หมายถึงทุกอย่างที่มีเรื่องบันเทิงเลยนะฮะ
อ่านั่นแหละฮะ
คือทุกที่ที่มีเรื่องบันเทิงผมมาไปได้หมดแล้ว
อ่า
อ่า
ใช่แต่ก่อนคือไม่ได้ไปเลย
อ่า
ใช่
แต่สาวๆก็ยังไม่มาใช่ไหม
ยังไม่มาแต่จริงๆผมไม่นั่งคิดดูผมก็คงไม่มีเวลาให้หรอกถ้าเกิดมีสาวๆเข้ามานะเพราะว่าคำนวณละชีวิตช่วงที่เราตื่นไม่ใช่นอนเนี่ยผมมีประมาณเก้าชั่วโมง
อ่า
เออก็ทำงานตีให้เลยทำงานน้อยๆเลยสามชั่วโมงเหลือหก
อ่า
ลูกกินข้าวสองมื้ออีกสองชั่วโมง
ถ้าถ้า
เหลือสี่เล่นฟิตเนสอีกสองชั่วโมงไปดูแม่อีกครึ่งชั่วโมง นั่นน่ะหมดแล้ว
จริงๆถ้าจะเปิดใจให้ชีวิตคู่อีกครั้งหนึ่งน่าจะใช้เวลานานเลยไหมพี่ก้าสำหรับเรา
โอ้โหพูดไปเหมือนขี้โม้เปล่าไม่รู้นะ
อ่า
แต่คือผมไม่อยากมีแล้ว
อ่า
ผมไม่อยากมีแล้วใช่ผมผมไม่อยากมี
ไม่อยากมีครอบครัวแล้ว
ใช่ไม่อยากมีแล้ว
แต่แต่อย่างอื่นค่อยว่ากัน
แต่ถ้าแต่ถ้าแบบ มีคนมาคุยให้แบบ สดชื่นอย่างเงี้ยเหรอเอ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 าเอา
เออ
ถ้ามีคุยแล้วสดชื่นเอา
แต่ไม่แต่งงานไม่ผูกมัดไม่เป็นครอบครัวอะไร
เออ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคือ ไม่เอาแล้วคือผมรู้ว่า
พอลูกด้วยไหมคะ
ชีวิตคู่อ่ะมันยากยากนะมันยากมันไม่หมูเหมือนที่เราเคยเข้าใจอ่ะว่า ฉันรักเธอเธอรักฉันแล้วมันก็ อ่าเป็นอันนาเอลซ่าออกมาสวยหรูแบบเออมันเออมันไม่มีว่ะเออหรืออาจจะมีแต่คู่อื่น คู่อื่นที่เขาแบบว่า เคมีตรงกันจริงๆอะไรเงี้ยเออ
ฟังดูเหมือนพี่เข็ดกับแบบชีวิตคู่ความรักไปเลย
เข็ดไหมไม่เข็ดนะเพราะว่า น้องนิวเขาก็เป็นแบบผู้หญิงที่น่ารักที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอ
อืม
แล้วก็เป็นเป็นแม่ที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นไม่เข็ดแต่เพียงแต่ว่า เฮ้ยเราจั่วใครมาสักคนหนึ่งแล้วจะอยู่กันแบบโดยไม่ทะเลาะกันเลยเนี่ยมันยาก
อืม
เออก็แล้วก็ขี้เกียจขี้เกียจทะเลาะกับคนอื่น
ค่ะ
ก็คือการใช้ชีวิตคู่มันยาก
ยากใช
อืม่
อ่าหลังจากนี้ก็เต็มที่
อะค่ะปลอมไอปลอม
ใช
ครับ
่
ปลอมไอจีค่ะ
โดนปลอมเขายัง
อ๋อ ไอ จี ปลอม โอ้ ไอ้นี่มันกลับมาก่อนผมอีกนะ
อ่า
คืออิน
เควิน
ไอเควินยังเนี่ย คือมีหลายอันมากแล้วไม่ได้แบบไปโกงอะไรคนอื่นนะไอคนเนี้ยที่ เอฟ ซี มาฟ้องผมอ่ะ
อ่า
ชอบไปจีบผู้หญิง
อ๋อ
ชอบไปจีบผู้หญิงแล้วก็ไปยืมเงินผู้หญิง ใช่เนี่ยเขาทำกับเหยื่อหลายคนมากคือมีคนไดเรกมาหาผมเยอะมาก
กับคนไทยเหรอคะเขาไปหลอก
หลอกทั้งคนไทยคนอินโดฟิลิปปินส์แบบเยอะและได้ตังค์ไปเยอะมากด้วย
แล้วมีคนเชื่อด้วย
ใช่ชื่อว่าเป็นผม
ใช้เขาใช้ชื่อว่าเควินแต่ว่าใช้หน้าพี่เพชรจ้าอย่างเงี้ย
ใช่ใช้หน้าหน้าผมแล้วก็เป็นลูกด้วยนะ
เออ
ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าเอ๊ะการที่เรามีลูกติดเอามันมีเสน่ห์เหรอวะ เหรอวะทำไมต้องเอาเอารูปเราที่อุ้มลูกไปหลอกผู้หญิงด้วยวะ
อ่า
นึกออกไหมทำไมไม่เอารูปเราเดี่ยวๆไปหลอกวะ
อืม
อะไรเงี้ยเราก็ไม่เก็ตตรงนี้เหมือนกัน
จัดการยังไงครับพี่เพชรจ้า
คือผมถามกับคนที่เดือดร้อนเขาบอกเขาก็ปิด ไอ จี หนีไปแล้วแต่เดี๋ยวมันก็มาใหม่ผมอะแจ้ง report ไปทาง Instagram หลายครั้งละหลายหลาย หลาย ไอ จี ละเขาก็ไปไปแล้วก็ก็หายไปไปลบอันนู้นสร้างอันใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อยากอยากมีความรู้สึกว่าจะจับให้ได้จับตัวเลยไหม
คือเขาเป็นคนต่างชาตินะ
อ๋อ
ใช่เราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากประจานเขาผ่าน Instagram เรา ใช่
ก็คือแจ้งแบบเตือนภัยไปละกัน
ใช่ใช่เราเตือนผ่าน Instagram เราแล้วก็ส่ง report ไปทาง อ่า Instagram ที่ต่างประเทศนะครับ
กลับมาอีกก็ report กันต่อไปถ้ากลับมาอีก
ใช่ ทำอะไรไม่ได้จริงๆ
โอเคค่ะเรียบร้อยครับพี่เพชรจ้า
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ